ใบยาว 10 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับ สันมีดหนา 6 มิลครับผม ด้ามยาว 5.3 นิ้วครับ เป็นไม้พยุงครับ คมมีดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ